สร้างครับ
ยังไม่เห็นแม่เลย
เครื่อง ขยับได้ที่ผมเคยรีวิวไปตอนนั้นนะฮะ นี่นะครับ เริ่มอย่างนี้เลยครับ ผมขออันนี้ก่อนนะ ขอใส่เครื่องตัวเครื่องนี้ไปก่อนเลยครับ นี่ใส่ แบบนี้นะครับ ที่พิสตันนะครับ ติดไว้ตรงนี้เลยครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เป็นไม่รู้ครับ
โอ้
ได้แบบนี้นะฮะ
แล้วจะโทรเรียกคุณจะมารับทำไม
แม่บอก
เออ
อย่างนี้นะครับ
แล้วจะไม่มีใครอยู่ร้านเนี่ยนะ
ทำแบบนี้นะครับ
เราไม่สนใจใครเลยเหรอ
สนใจนี่
เออสนใจไหมทำด้วยไหน
ก็เป็นแคสเกมอยู่อ่ะ อุ้ย แม่บอกเดี๋ยวพี่จิ๊บมารับแม่ก็บอกโอเค
เออพูดไม่พอเนอะจำไว้เดี๋ยวรู้เลย
นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะ
กูจะบอกแม่
ขยับมาได้ครับ แต่เครื่องนี้ดีกว่า นี่ครับขยับได้แล้วครับ แค่นี้แหละครับก็สามารถสร้างเครื่องขยับได้นะ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ